สุดค่ะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเตรียมแจ้งข้อหาผู้กำกับการรายหนึ่งที่จังหวัดพิจิตรนะคะและรองผู้บังคับการหลังจากที่พบว่าทั้งสองท่านเนี่ยได้มีการเรียกรับผลประโยชน์แล้วก็ถอนอายัดเงินชาวเมียนมาที่ไปพัวพันกับคดียาเสพติดก่อนหน้านี้นะคะโดยความคืบหน้าเรื่องนี้ที่มาที่ไปก่อนเลยค่ะเป็นกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ตำรวจสน.ทองหล่อเนี่ยได้จับกุมกลุ่มชาวไทย สี่ คนกับชาวกัมพูชาที่ร่วมกันสวมรอยเป็นเจ้าของบัญชีแล้วไปถอนเงินจากธนาคารจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะคะซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ให้การพาดพิงไปถึงนายแพทย์หม่อมราชวงศ์ทองทิศทองใหญ่สูตินรีแพทย์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ออกมายืนยันความบริสุทธิ์นะคะโดยบัญชีที่กลุ่มผู้ก่อเหตุไปสวมรอยถอนเงินนี้เป็นบัญชีของชายชาวเมียนมาที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะและเป็นบัญชีที่ถูกตำรวจสภ.แห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตรอายัดเอาไว้เนื่องจากว่าไปพบเส้นทางการเงินที่พัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด แต่คือต่อมาเนี่ยผู้กำกับการของสภ.นี้ได้สั่งเพิกถอนการอายัดบัญชีนะคะ ก็พบความผิดปกติค่ะล่าสุดรองผบตรค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลก็เปิดเผยเป็นความคืบหน้าจากการสอบสวนนะคะบอกว่าพบมูลความผิด
ภูธรภาคหนึ่งท่านก็บอกว่า ผู้กำกับรายนี้ท่านให้ใบแดงเตือนไปตั้งแต่คราวก่อนแล้ว
ว่าผู้กำกับการสภ. นี้มีการเรียกรับผลประโยชน์จากการเพิกถอนการอายัดบัญชี
ในวาระแต่งตั้งที่ผ่านมาก็ยัง นะครับ
แล้วก็ยังพบว่ามีผู้บังคับบัญชาระดับรองผู้บังคับการที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ในส่วนเหล่านี้ การร้องเรียนก็มาจากตำรวจด้วยกัน ในโรงพักเดียวกันนะก็พบว่ามีการอายัดบัญชีของเจ้าที่ตำรวจบางนายนะครับระดับหัวหน้าสถานีเหมือนกันแล้วก็บางกองบัญชาการถ้าพบว่าเกี่ยวข้องชัดเจนนะพยานฐานเพียงพอก็จะแจ้งข้อกล่าวหานะครับหรือไม่ก็ขอมัดหมายจับนะครับในส่วนตำรวจนะที่เกี่ยวข้องเป็นระดับผู้กำกับแต่ขอไม่เอ่ยชื่อก่อนแล้วกันนะครับมีมีผู้กำกับแล้วก็มีกองบัญชาการบางกองบัญชาการมีบางส่วนนะฮะยอมรับนะครับนะว่าวันนี้มีการดำเนินการอายัดบัญชีนะครับแล้วก็เมื่อถอนอายัดบัญชีนะก็ขอครึ่งหนึ่ง
ล่าสุดก็มีคำสั่งให้ผู้กำกับการคนดังกล่าวมาช่วยราชการที่สโมสรตำรวจแล้วนะคะพร้อมกับสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเตรียมแจ้งข้อหากับผู้กำกับการและรองผู้บังคับการภายในสัปดาห์หน้านะคะ
นะแต่ขอไม่เอ่ยชื่อก่อนแล้วกันนะครับ มีมีผู้กำกับแล้วก็มีกองบัญชาการบางกองบัญชาการ
ก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้ว
นะครับ